สวัสดีครับนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะครับจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับต้องบอกว่าช่วงเช้านี้นะครับในส่วนของความชัดเจนนะครับในเรื่องของการเมืองนะครับก็ส่งผลให้ในส่วนของดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะต้องบอกว่าถึงแม้ว่ามันอาจจะมีภาพของการเว้นวรรคสักพักหนึ่งนะเพื่อที่จะไปดำเนินไปสู่การเลือกตั้งนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะทำให้พวกการเบิกจ่ายเนี่ยมันอาจจะชะลอตัวลงไปได้นะแต่ว่านักลงทุนวันนี้เนี่ยเลือกที่จะมองข้ามช็อตไปเลยครับว่าไปช่วงการเลือกตั้งหรือหลังการเลือกตั้งเลยนะครับก็ทำให้วันนี้เนี่ยมีแรงเก็งกำไรแรงซื้อนะในส่วนของกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการเลือกตั้งนั่นเองนะนั่นก็คือในส่วนของกลุ่มค้าปลีกนะเรียกว่าวันนี้มากันยกแผงเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มไฟแนนซ์นั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพสรุปกัน เซ็นเด็กนะครับช่วงเช้าบวกมาสิบจุดเลยทีเดียวนะครับปิดไปหนึ่งสองห้าเก้านะครับ volume การซื้อขายถือว่าหนาแน่นขึ้นเลยนะประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะต้องบอกว่าบวกดีพร้อม volume ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชุดหุ้นนะครับชุดหุ้นเนี่ยต้องบอกเป็นกลุ่ม commerce เลยครับวันนี้มากันยกชุดเลยนะแต่ว่าไม่ได้ติด ranking เข้ามานะครับอย่างเช่น ซี พี โอ นะ บี เจ ซี Global ซี อาร์ ซี Home Pro นะครับ คอมเซเว่น นะดูโฮมนะครับเมกาพวกนี้โอ้โหเรียกว่ามากันยกชุดอ่ะนะฮะวันนี้มากันหมดเลยนะครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่านักลงทุนเนี่ยเลือกที่จะมองไปช่วงของการเลือกตั้งแล้วนะว่าในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีภาพของเม็ดเงินนะฮะที่เข้าไปนะครับทำให้เงินเนี่ยมีการหมุนเวียนกันคล่องขึ้นนะฮะแล้วก็กลุ่มที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็หลักๆเลยคือกลุ่มค้าปลีกนั่นเองนะครับส่วนกลุ่มไฟแนนซ์ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่วันนี้เนี่ยบวกมาได้ค่อนข้างดีนะครับก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน สวัสด์นะฮะ เจมา เจ เอ็ม ที ซิงเกอร์เนี่ยนะฮะมากันหมด นะครับรวมถึง เค ที ซี ด้วยนะแต่ เค ที ซี ไม่ได้ติด ranking เข้ามานะฮะ อ่ะเนี่ยนะธานี เค ที ซี มีไหมอ่ะ เค ที ซี นี่ นะครับ ซี พี เอ็กซ์ ก็มาดีนะวันนี้นะแล้วก็กลุ่มพวกสื่อโฆษณานะอย่างเช่นแพน บี วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ก็นั้นดี นะครับเรียกว่าเป็นสองกลุ่มนำๆก็แล้วกันนะฮะนี่นะฮะ ranking ประมาณยี่สิบตัวนะติดเข้ามาเยอะมาก นะครับกลุ่มอื่นนะกลุ่มอื่นจะเป็นกลุ่ม อิเล็กทรอนิกส์นะแต่ว่าต้องบอกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดลต้านะวันนี้บวกมาสี่บาท นะครับแล้วก็ปตท.นะครับ เอ โอ ที นะกัฟ ทหารไทยนะครับเป็นต้นนะฮะ โอเคฝั่งที่เป็นลบวันนี้ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะ หลักๆก็คงจะเป็นในส่วนของกลุ่ม ไอ ซี ที แหละนะ True แล้วก็ Advance วันนี้ย่อลงทั้งคู่ นะครับสผ.ลงมาเล็กน้อยนะบางจากไทยออยเมื่อวานนี้เด้งขึ้นมาแรงนะวันนี้ก็ย่อตัวลง นะนอกนั้นก็จะเป็น ซี พี เอ็น นะทิสโก้ เค เค ที บ้านปูเป็นต้น โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะภาพของตลาดรอบบ้านนะรอบบ้านวันนี้ไม่ค่อยดีนะฮะ บ้านเราเนี่ยดูแล้วโอ้โหเรียกว่าวิ่งแรงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะฮะ วันนี้ในส่วนของรอบบ้านเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบกันหมด นะครับญี่ปุ่นลบมาสี่ร้อยกว่านะครับ ฮ่องกงจีนนะครับสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์นะรวมถึงเวียดนามนะก็อยู่ในแดนลบนะในขณะที่ฝั่งที่เป็นบวกนะก็บวกกันอ่อนๆนะไม่ได้ไม่ได้ขึ้นแรงมากนะอย่างเช่น เกาหลีไต้หวันนะฮะมาเล อินโดนะครับก็วันนี้ดูของบ้านเราเนี่ยตอบรับในประเทศนะก็เลยทำให้มีภาพการดีดตัวได้ดีกว่ารอบบ้านนะครับ ดาวโจนส์นะลบไปหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะ NASDAQ ฟิวเจอร์บวกมาหกหก ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงมาเล็กน้อยนะครับยี่สิบสองเซนต์ หกสิบห้าจุดสามห้า นะครับ ราคาทองคำนะยังคง เป็น ปรับตัวขึ้นต่อนะครับเงินเหรียญเนี่ยนะเงินดอลลาร์เนี่ยบวกมาประมาณสี่เหรียญ นะครับสามห้าสามหกส่วนในประเทศทะลุ ห้าหมื่นสี่พัน เรียบร้อยแล้วนะฮะวันนี้วันเดียวบวกมาแปดร้อยบาทเลยทีเดียว ส่วนดอลลาร์นะครับ เก้าสิบแปดจุดสี่ นะครับเงินบาท สามสิบสองจุดสามหก นะฮะแล้วก็ บอนด์ยิลด์ สี่จุดสองแปด โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้านกลยุทธ์นะในช่วงบ่ายเรามองกันยังไงนะครับ กลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้นะฮะเรามองภาพของตัว Index เนี่ยยังคงอยู่ในแดนบวกนี่แหละนะครับเนื่องจากว่า ทาง นักทุนเนี่ยให้น้ำหนักนะให้น้ำหนักว่าถึงแม้จะเป็นเรื่องของการยุบสภาก็แล้วแต่นะครับตามทางพรรคเพื่อไทยที่มีการยื่นเสนอไปแล้วนะยื่นทูลเกล้าไปแล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งเป็นฝั่งของคุณอนุทิน นะครับที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพรรคประชาชนเนี่ยเข้ามานะโหวตให้เป็นนายกเนี่ย นะครับไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่มันจะมีไทม์ไลน์นะครับในการ ในการ ดำรงอยู่ของมันนะฮะอย่างเช่นยุบสภาเนี่ยมันก็จะมีไทม์ไลน์ประมาณสักหกสิบวัน นะฮะหลังจากนี้นะหรือ อย่าง late ๆก็ประมาณสักเก้าสิบเรื่องตีอ่าเรื่องนู่นนี่นั่นนะฮะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็จะไปสู่การเลือกตั้งในช่วงปลายปีนั่นเอง นะครับส่วนถ้าเป็นในส่วนของฝั่งคุณอนุทินนะอันนี้ไทม์ไลน์ชัดเจนครับว่าทางพรรคประชาชนเนี่ยเขาให้ timing ประมาณสี่เดือน นะครับแล้วก็ต้องมีการยุบสภากันเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็น สองถึงสี่ เดือนนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะไปสู่สู่เรื่องของการเลือกตั้งแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็น choice ไหนก็แล้วแต่ นะฮะแล้วก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักนะว่าแบบเนี้ย นะ อ่ามันคงจะเป็นทางออกแล้วแหละนะไปสู่เรื่องการเลือกตั้งใหม่นะพรรค โน้นพรรคนี้การจัดตั้งรัฐบาลในในในพรรคใหม่ๆที่เข้ามานะครับก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยในส่วนของตัวภาพดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นนั่นเองนะซึ่งช่วงบ่ายเรายังมองว่าภาพแบบนี้ ยังคงเป็นอัพไซด์นะให้กับทางด้าน ตลาดในช่วงบ่าย นะครับโดยในช่วงบ่ายนี้เราให้เลยกรอบ การแกว่งตัวเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์นะถึงหนึ่งสองหกแปดนะเป็นบริเวณไฮเดิม นะครับแล้วก็กลุ่มหุ้นเนี่ยยังคงเน้นเป็น domestic play นะที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของการเลือกตั้งนะจริงๆต้องบอกมีหลายกลุ่มนะฮะอย่างเช่นค้าปลีก โฆษณาวัสดุก่อสร้างไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ นะครับซึ่งทางกลยุทธ์เรานะก็เลือกมาเป็นสามตัวนะครับ ซี พี โอ นะครับ เอ ที ซี นะแล้วก็ดูโฮม โอเค ทีนี้เราข้ามไปดูนะในฝั่งของทางด้าน ตัว เซ็นเด็ก กันก่อนนะครับ เซ็นเด็ก ต้องบอกว่าภาพเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นภาพของการดีดผ่านกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาได้นะฮะ อันนี้ถือว่าดูดีมากนะ อ่านี่นะฮะ ผ่านกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้ว นะครับสามเหลี่ยมสีขาวที่เราตีให้ดู นะครับทีนี้แน่นอนครับถ้าสมมติเนี่ยเขายืนนะไม่หลุดแนวเส้นสีขาวตัวเนี้ย นะฮะ ประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ย นะครับมันก็มีโอกาสนะที่จะขยับขึ้นต่อ นะครับเพื่อจะทดสอบแนวต้านโซนนี้นะครับประมาณสักหนึ่งสองเจ็ดศูนย์เนี่ยนะฮะประมาณโซนนี้ นะครับซึ่งก็จะเป็นแนวต้านถัดไป นะเป็นแนวต้านถัดไป นะฮะ เพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยโมเมนตัมต้องบอกยังเป็นบวกยังอยู่ในช่วงการเก็งกำไรได้ต่อ นะครับโดยมองเป้าหมายก็คือตรงหนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะแต่ว่ามีข้อแม้นะคือห้ามหลุดหนึ่งสองห้าศูนย์เป็นกรอบที่เขาเบรกขึ้นมานะอย่างไรก็ตามนะยังคงเหมือนเดิมนะเน้นย้ำกันเหมือนเดิมว่าในส่วนของ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะยังไม่ได้ตัดขึ้นนะแต่เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยเนาะฟื้นตัวบ้างเล็กน้อยแต่ยังไม่ตัดขึ้นนะครับเพราะนั้นช่วงนี้คงจะเป็นภาพของการเหมาะกับการเข้าลงทุนแบบ trading เหมือนเดิม นะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะในส่วนของตัวหุ้นแนะนำครับวันนี้เลือกเป็นตัวที่เราแนะนำมาก่อนหน้านี้หลายรอบแล้วนะก็คือดูโฮม นะประเด็นก็คือมัน laggard นะ laggard ตัว global ไปพอสมควรนะให้ดู global นี่นะฮะโอ้โห global เรียกว่าพุ่งขึ้นมาแรงมากนะฮะเนี่ยสามสี่แท่งติดติดกันเลย นะส่วนรูโฮมยังไม่มาเลยนะเนี่ย นะฮะเพราะนั้นยังตัวนี้ยัง laggard นะครับ ส่วนการกลับตัว Cup and Handle ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไร นะ Indicator ที่โอเค Volume ก็มี นะครับเพราะนั้นเรามองว่าน่าจะให้ได้ของการเก็งกำไรต่อนะฮะ แนวรับ สามจุดเก้าแปด แนวต้าน สี่จุดศูนย์แปด cut loss สามจุดเก้าสอง ตัวนึงนะเป็นตัวธานีนะฮะ ก็จะเป็นตัว Finance เหมือนกันแต่ว่าเป็น Finance ตัวเล็กๆนิดนึงนะฮะ ตัว สองมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะฮะ เดี๋ยวให้ดูงบนิดนึง เนี่ยนะฮะ งบมีการฟื้นตัวมาสี่ไตรมาสติดต่อกันนะฮะ จากแปดสิบมาหนึ่งร้อยยี่สิบมาสองร้อยห้าสิบล่าสุดสองร้อยแปดสิบ นะครับทรงกราฟแน่นอนครับพอกำไรขึ้นแบบนี้ทรงกราฟมาเลยนะครับ ก็เป็นการกลับตัวนะแบบตัว W นะฮะ นะล่าสุดก็ดีดตุ้งมานะยืนเหนือทุกเส้นเลยเนาะสิบวันสองร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Indicator Volume ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ วันนี้มาพร้อม Volume ด้วย นะครับเพราะนั้นเราแนะนำเป็นภาพของการเล่นเก็งกำไรเช่นกันนะครับแนวรับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นับแนวต้าน หนึ่งจุดแปดสอง นะคันล็อตที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง โอเคเราไปดูข่าวสำคัญอื่นๆนะครับผม ในส่วนของจีนก่อนนะต่างประเทศกันก่อน จีนนะประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการนะเดือนสิงหาคม ขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบสามจุด นะจากเดิมในเดือนกรกฎาคมที่ ห้าสิบสองจุดหก อันนี้ก็มองเป็นจิตวิทยานะครับเชิงบวกกับหุ้นเชื่อมโยงเศรษฐกิจของจีนนะโดยเฉพาะแพคเกจจิ้งนะ เอส ซี จี พี นั่นเอง บอร์ด เดมโก้นะเดมโก้อนุมัติแจก warrant นะครับ อัตรา สี่ต่อหนึ่ง นะครับราคาใช้สิทธิ์ที่ สอง บาท นะครับเพื่อไปรองรับแผนการขยายธุรกิจนะมั่นใจปี หกแปด นะผลงานสดใส นะส่วนอีกข่าวหนึ่งนะเอราวัณนะครับ เลิกบริษัทย่อยนะ Hop In Hotel ที่ฟิลิปปินส์ นะฮะระบุว่าไม่ได้กระทบนะต่อการดำเนินงานนั่นเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันนะที่คำถามนะครับผม อ่ะตัวแรกนะ ซี อาร์ ซี นะฮะ ซี อาร์ ซี แนะนำถือต่อนะฮะแนะนำถือต่อนะครับภาพรวมถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะเป็นการเบรก ตัว Cup and Handle ขึ้นมานะครับตรงนี้ถ้าราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้หลุดโซนประมาณสัก ยี่สิบสาม บาทก็แล้วกันนะยี่สิบสาม บาทนะแนะนำถือต่อแนะนำถือต่อนับโดยไปมองแนวต้านโซน ประมาณ ยี่สิบสี่จุดสอง นะครับ ไฮเดิมตรงนี้นะ ยี่สิบสี่จุดสอง แล้วก็ผ่านได้เข้าไปลุ้นแถวใกล้ๆ ยี่สิบห้า บาทที่ที่ปตท.นะครับปตท.ดูแนวรับ หนึ่งอ่า สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ส่วนแนวต้านไฮเดิมประมาณ สามสิบสี่ เอ ที ซี เอ ที ซี แนวรับประมาณ ยี่สิบแปด นะฮะ ยี่สิบแปด บาท เส้น สิบ วันเนาะประมาณ ยี่สิบแปด บาทส่วนแนวต้านก็ สามสิบ สามสิบ สามสิบจุดห้า นะครับ ที เอฟ ดี ราคาหมูล่าสุดลงนะฮะอ่าสัปดาห์ล่าสุดลงอยู่นะครับ อ่ะส่วนสัญญาณกราฟชัดเจนนะฮะ อันนี้ชัดเจนเลยเนาะไหลลงผ่านหลุดเส้นสิบหลุดเส้นห้าสิบแบบนี้ควรจะเว้นซีไปก่อนนะครับรอจังหวะนิดนึงนะครับ โอ อาร์ นะครับ โอ อาร์ แนวต้าน โอ อาร์ แนวต้าน สิบสี่จุดสอง นะครับ อิชินะอิชิ สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ เดลต้าไฮเดิมหนึ่งห้าแปดนะประมาณนี้ อมตะ อมตะประมาณสิบเจ็ดบาทนะ สิบหกจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ด บาทนะประมาณนี้นะครับ ขอแนวต้านมาโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะในส่วนของ Coffee Break นะครับก็สรุปภาพรวมให้อีกทีหนึ่งนะในช่วงบ่าย มองยังยืนในแดนบวกได้นะเนื่องจากว่าให้น้ำหนัก นักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักของ อ่ามองข้ามช็อตเป็นเรื่องของการเลือกตั้งเลยนะทำให้พวกหุ้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดันดัชนีนะซึ่งเรามองว่าตรงนี้น่าจะช่วยพยุงดัชนีเนี่ยยืนแดนบวกได้ต่อในช่วงบ่าย นะฮะอย่างไรก็ตามด้วยสัญญาณเครื่องมือนะครับที่มันยังมีความขัดแย้งกันอยู่นะครับเพราะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องเป็นจังหวะของการเล่นเก็งกำไรกันเลย นะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเราก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ